สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โด่งบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel ครั้งนี้ผมขอนำเสนอเรื่องกิเลสมันไม่ตาย เนื้อความจากพระไตรปิฎกเล่มที่ 20 บรรทัดที่ 3,973 ถึง 3,983 หน้าที่ 171 กิเลสมันไม่ตาย แต่ถ้าถูกบีบคั้นมากๆ จะมีอยู่สองทางเลือกที่จะตาย นั่นคือ 1. ตายด้วยกิเลส และ 2. ตายจากกิเลส องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจึงให้เร่งเพียรเผากิเลสอย่างเผ็ดร้อน ก่อนที่มันจะเผาตนเองอย่างเร่าร้อนยิ่งกว่า ตายทั้งเป็น ทั้งกลางคืนและกลางวัน กลางคืนเป็นควัน กลางวันเป็นไฟ จะหลีกลี้ไปไหน จะเป็นผู้ถูกบีบคั้น หรือจะเป็นผู้บีบคั้นอย่างตายก่อนตาย ก็ตนเองนั่นแหละเลือกที่จะเป็นอิสระเองโดยแท้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลควรทำความเพียรเครื่องเผากิเลสด้วยเหตุสามประการ และทั้งสามประการเป็นไฉนหรือ นั่นคือ 1. เพื่อความไม่เกิดขึ้นแห่งธรรมที่เป็นบาปอกุศลซึ่งยังไม่เกิด 2. เพื่อความเกิดขึ้นแห่งธรรมที่เป็นกุศลซึ่งยังไม่เกิด และ 3. เพื่ออดกลั้นทุกขเวทนาอันมีในสรีระซึ่งเกิดขึ้นแล้ว กล้าแข็งเผ็ดร้อน ไม่น่ายินดี ไม่น่าชอบใจ อาจนำเอาชีวิตไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะว่าภิกษุทำความเพียรเครื่องเผากิเลส เพื่อความไม่เกิดขึ้นแห่งธรรมที่เป็นบาปอกุศลซึ่งยังไม่เกิด เพื่อความเกิดขึ้นแห่งธรรมที่เป็นกุศลซึ่งยังไม่เกิด เพื่ออดกลั้นทุกขเวทนาอันมีในสรีระซึ่งเกิดขึ้นแล้ว กล้าแข็งเผ็ดร้อนไม่น่ายินดี ไม่น่าชอบใจ อาจนำเอาชีวิตไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้เราเรียกว่ามีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีปัญญาเครื่องรักษาตน มีสติเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบ ผู้ที่คิดเก่ง พูดเก่ง แต่ไม่ทำ ย่อมไม่เรียกว่าเป็นผู้มีความสามารถ พูดความจริง แต่ทำลายน้ำใจผู้อื่น ย่อมไม่เรียกว่าเป็นคนพูดตรง อ้างอายุที่มาก แต่ไม่รับฟังผู้น้อย ย่อมไม่เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ กิเลสมันไม่ตาย และพบกันครั้งหน้า โด่งบันทึกไว้ไม่ให้ลืม สวัสดีครับ